เพราะว่าเขาดับแม่นนะเขาว่าหนึ่งเขาดับหนึ่งคนเลยเหมือนเหมือนรถแล้วเขาดับแปดคนเลยแปดสองก็ติดตัวไม่น่าลงทุน มันก็เหลือเหลือแปดห้าแปดเจ็ด
เกือบแปดห้าแปดเจ็ด
ที่ผมทำไอ้ไอ้ตามนี่ก่อนผมตามทำตามไอ้ ตารางวันไปก่อนเนี่ยเพราะว่าแล้วก็ค่อยมาไล่ ตัวไหนมันจะเด่นสุดเนี่ย พอมีเวลาไล่แล้วตอนนี้มันก็จะมีนะ แปดห้าแปดเจ็ดแปดหกแปดเจ็ดนี่แหละประมาณนี้เลขอ่ะ
แปดหกก็มาเนาะแปดหกด้วย
ใช่แถมแถมแปดหกเป็นเจ้าตัวเป็นห้าชุด แต่ถ้าเราจะปล่อยแปดอย่างเดียวมันไม่ได้ไง มันดังอยู่แล้วแหละแปดตัวนี้
อืม
ผมต้องปล่อยเจ็บไปด้วยเพื่อมันให้มันหลายๆตัวไปก่อนแต่เราก็จะซื้อกันคือให้เน้นซื้อแค่หนึ่งสามแปดพอละ
แปดสามแปดหนึ่งแปดสองก็จะไม่มาเหรอ
ใช่แปดหนึ่งมันอ่อนเจ๊เลยมันติดดับนะแปดสองติดไม่น่าลงทุนนะ
อ้าว ใช่ไหม
ตีติคือคือ
ล้างก้นก่อนลูก
แปดสองเนี่ยติดติดเลขไม่น่าลงทุนเนี่ยแต่ว่า ปีหนึ่งมันจะหลุดแค่สองครั้งนะเลขไม่น่าลง
อืม
เพราะว่างวดก่อนนะที่มันสี่สี่กับแปดเก้าอ่ะมันมันมันหลุดไปแล้วไงเลขไม่น่าลงทุน
อืม
มันมาหมดเลยแต่งวดนี้มันเอาอยู่เนี่ยถ้ามันเอาอยู่ปุ๊บมันจะเดินยาวเลย แล้วหนึ่งเลขหนึ่งบนเนี่ย เลขหนึ่งบนเนี่ย มันเป็นติดดับ
โอ้
อ่าแต่กำลังวันมันมีไงเพราะนักรบในเมื่อกำลังวันมันมีเราก็ต้องปล่อยตามนี่แหละปล่อยตามเลขกำลังวันไป
อืม
เพราะงวดแล้วอ่ะที่ผมที่ผมตัดแปดเจ็ดออกเพราะนี่แหละเอาเลขดับไปตัดแปดไอ้เก้าเจ็ดออกนี่แหละ เจ็ดบนมันติดดับไงเออเออต้องตัดออกแต่ว่าเลขสามตัวผมไม่ได้ตัด
เจ็ดบนติดดับ
เลยเข้าสามตัวก็เก้าเจ็ด ใช่แต่ แต่เลขล่างอ่ะ ผมทำไว้แล้วหนึ่งกับสองแต่ผมยังไม่หาหาตัวติดอยู่ยังไม่มีเวลาทำตัวติด
หนึ่งกับสองใช่ไหมล่าง
ใช่มาตัวใดตัวหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าฝั่งผมฟันเก้าล่างเก้าแล้วเก้าล่างเพราะที่แล้วผมฟันหนึ่งล่างแล้วมาแน่นอน แต่ตอนนี้มันมีหนึ่งกับสอง
อืม มีหนึ่งกับสองหาตัวใส่เอา
หกกับเจ็ดล่าง หกกับเจ็ดล่างนี่คือไม่มาแน่นอน
หกกับเจ็ดล่างไม่มา
ครับหกกับเจ็ดล่างมันติดดับแล้ว
โอ้หกกับเจ็ดไม่มา
เดินดี แต่ตอนนี้ผมก็รอรอรอดูวิเคราะห์ไอ้ตัวติดมันว่า มันจะมากันหนึ่งอะไรสองอะไรตอนนี้ในล่างจะมาเน้นตัวตัวที่ว่า ฟันตัวเดียวไง
อืม
ถ้าหนึ่งบนมันดับผมว่าหนึ่งล่างมันน่าจะอยู่นะ ผมคิดอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวต้องถามทีมงานก่อนว่า หาข้อมูลกับกับเลขหนึ่งว่าใครดับดับดับเก่งๆ
หาตัว
เจ๊สังเกตว่ามันออกที่แล้วมันออกแปดแปดเก้าใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันก็บอกเจ็ดเก้ามันลดแต้มหนึ่ง พอเจ็ดเก้าปุ๊บเนี่ยผมว่าว่าเนี่ย แปดเจ็ดอะ ตัวน่าสนใจมากที่สุดเลย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
มันจะลดแต้มลดแต้มแต่ละตัวกลับขึ้นบนขึ้นล่าง
จะลดแต้ม แปดเจ็ดแปดหก
ใช่ใช่แต่มันมันทิ้งไม่ทับตัวไงแต่คือมันทิ้งไม่ทับตัวไงแต่คือว่าเนี่ยแปดเจ็ดแปดหกแปดห้าไอ้พวกเนี้ยมันสามารถซื้อหนักได้ไง เหมือนเมื่อคืนผมก็ดูแล้วคลิปไม่สารคามผมดูว่ามันมีแค่แปดหนึ่ง
ใช่ใช่
แปดหนึ่งแปดแปดแปดสามมามาด้วยกันไม่ได้แล้วหนึ่งมันติดหลักผมไงมันไม่มันไม่ได้จะตีมันมันเข้ามายาวนานเนี่ย
แปด แปด โอ้โห ทำไงจัดหนักไปแล้ว
เออ คือว่ามันโอกาสมันมามันน้อยเลยอะครับหนึ่งอะ
นะ สองเลยล่ะสองเนี่ย สองไหม
แปดสองติดไม่น่าลงทุนแต่ก็อาจจะมาได้แต่มันไม่เต็มร้อยเนี่ย แต่ตอนนี้ผมเลยมองว่าที่แปดห้าแปดเจ็ดแปดหกเนี่ยเราสำรองจะอยู่ประมาณสามตรงนี้นะเด็ก
อืม เอาของ
กำลังวันมันมาแล้วมันก็มันก็มาได้แค่แปดห้าแปดเจ็ดเลยนะกำลังวันมันนะ
อืมดูกำลังกำลังวันมันมีตัวไหนฮะ
กำลังวันคือนี่เลยครับเจสี่ตัวเลยแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดเจ็ดเลย
แปดหนึ่งแปดสอง
กำลังวันนี่คือไม่ไม่ไม่มีหลุดสักวันเลยนะ
แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดเจ็ด
ก็คือ ใช่นี่กำลังวันเลยนะ
แปดหนึ่ง
คือว่ามันมาได้แค่นี้จริงๆอ่ะมันเลขหลักแปด
แปดสอง
กำลังตามกำลังวันพุธเลยนะ
แปดห้าแปดเจ็ด
กำลังวันพุธ
ก็มีห้าตัวเท่านั้นเนาะแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดเจ็ดแปดหกนะห้าตัว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถ้าลงทุนหลักหลักแปดเจ๊ซื้อแค่ห้าตัวนี้พอ
แต่สามไม่มีใช่ไหม
แต่สามไม่ไม่มาด้วยกัน ประเด็นคือมันไม่มาด้วยกันเพราะว่า
อืม
ไอเอกสูตรคำนวณหนึ่งอ่ะ มันได้แปดกับสาม มันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งแต่เมื่อมันเด่นแปดแล้วสามมันจะไม่มาคู่กัน
อ๋อถ้ามาก็จะเป็นสามหนึ่งมั้ย
ใช่ใช่มันจะไปกับตัวอื่นสามต้องสามต้องไปคู่กับตัวอื่นแปดต้องไปคู่กับตัวอื่นมันจะไม่คู่กับแปดสามมันไม่เคยมาด้วยกันสักทีเลย
ไม่ใช่ โอ้ใช่ไหมใช่ไหม จะได้ตัดทิ้งอ่ะตัดทิ้งประหยัดกำลัง
ใช่ ใช่ซื้อได้จะติดมาแค่นิดๆหน่อยๆซื้อได้แต่อย่าไปขาดทุนไม่ได้
นิดหน่อยกันทุนเนาะ กันทุนเนาะ
ใช่การลงทุนใช่ตัวไหนเจ๊เจ๊แบบที่ที่ผมบอกว่าตัวไหนชอบตัวไหนมันติดตามเราซื้อน้อยลงหน่อยตัวไหนที่ว่ามันเด็ดสุดเราก็ซื้อเยอะขึ้นหน่อยอะไรอย่างนี้นะ
อืม ซื้อสมอตัวตายเลยได้แต่ทุนงวดที่แล้วนะ
แต่แต่หลักร้อยโอเคไหมเจ๊หลักร้อยหกกับเก้าข้าวดีนะไม่เคยหลุดเลยนะ
ใช่ใช่งวดนี้ตัวไหนอ่ะ
ยังนะครับยังเลยเดี๋ยวทีมงานยังนี่อยู่
เนาะ รอคำนวณ
ผมจับคู่ให้เลขเลขห้าชุดเนี่ยจับไอ้หลักร้อยมันจะมีสามตัว
เอาเอา
มันจะตัดจับเลขออกมาประมาณสิบห้าชุด
ค่ะ
แล้วก็จับตัวที่เราเน้นแหละถึงว่าเราจับเน้นเน้นลบเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองเก้าเก้าสามเก้าเก้าห้าเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
อืม
พอวันสุดท้ายมาเราไปตัดเก้าเก้าเจ็ดทิ้งไงไอ้เก้าเจ็ดทิ้ง
อืม
เขาเจ็ดมันติดจับไปแหละทั้งหมดมันซื้อเปิดแต่คนเขาซื้อชุดแรกเขาก็ถูกไปเยอะอยู่เลขโต๊ะ
อืม
ว่าออกห้าหนึ่งวันนี้เขาถูกเยอะมากเลยนะ
เนาะ น่าจะออกห้าหนึ่งกัน
ใช่ เพราะว่าเนี่ยเขาครอบครัวที่เขาอยู่อ่ะเขาซื้อมาเลยนะหมื่นหมื่นคูณห้าพันเลยนะท่าน
อืม
ผมก็เลยบอกว่าให้การตีหนึ่งไว้บ้างเผื่อเผื่อมันเตลิดเลขมันแบบมันหนี
ไปซื้อห้าหนึ่งจะเยอะเนาะ
แต่บางคนเขาก็สงสัยว่า ใช่
ถ้าออกห้าหนึ่งก็รวยเลยแหละ
มันเป็นข้อมูลไงคือว่าเราเราวิเคราะห์ออกมามาเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ อืมใช่
แต่เลขรางวัลมันมีรางวัลมันมี
เจ้ารับกินเจ็ดกับเก้านี่แหละทำไม
ใช่เพราะข้อหนึ่งข้อสองก็ซื้อเยอะ
อืม
เจ็ดกับเก้า
แต่ให้ซื้อติดเก้าไว้
เขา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 เออเขาก็เขาก็กินเขาก็ไปจ่ายให้เจ็ดเก้าไงเจ๊
โอ้ยเก้าเจ็ด
เขาไก่ให้เจ็ดเก้าแล้วเขาแล้วก็คนซื้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามคนเนี้ยเขากินหมดเลยไง
ที่จริงมันก็ถูกโต๊ดอยู่นะ
เขาก็ไปจ่ายเจ็ดเก้าแค่ครึ่งเดียวยังไงเขาก็เข้ากำไร
มันก็ถูกโต๊ดอยู่นะเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
ใช่ถูกตัวอยู่แต่มันมีข้อมูลมานะว่ากับเรื่องกับอาจารย์เราเตียเจ๊อย่าพูดเสียง
นี่ถ้าเขาชอบชอบหลักเก้าเนี่ยเจ๊แดงวงไว้ให้เลยหลักเก้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าสองเก้าเก้าสามเก้าเก้าห้าเก้าเก้าหนึ่งเนาะ แปดห้าเอาหมุนทุกตัวนี้แล้วเนาะ แปดห้าแปดเจ็ดแปดหนึ่ง
ใช่ ใช่ก็ก็คือแค่แค่แค่ห้าชุดเองเจ๊แล้วก็เล่นไม่ต้องซื้อตัวอื่นเลยเจ๊ทุกวันนี้เจ๊ซื้อตัวอื่นเจ๊จะไม่ได้ตังค์
เนาะ
จะซื้อแค่แปดพอจบ
เนาะ แปดอะไรก็ช่างเนาะ
ใช่
เอาตัวที่มันเด่นเด่นเลยที่ที่เซียนเขาจับให้เลยตัวเด่นเนาะ
เออแปด ใช่
รักตัวไหนก็เอาตัวนั้นเนาะ
เพราะว่าเลข ไอ้คนเกี่ยงงบประมาณ มันก็ไม่มา
อืมใช่ไหม
ใช่แต่นี่มันมีนี่มันมีคนเกียร์
ตัวแต่ละงวด
พอมีคนเกียร์
แต่ละงวดต้องต้องต้อง ว่าตัวไหนต้องว่าไปตามกันตัวนั้นเนาะ อ่า
ใช่อย่าคิดว่าเลขดังไม่มานะผมบอกให้เลย
คิดว่างวดนี้แหละต้องมาเลขดังคนที่ว่ามันจะไม่มาเลขดังล่ะมันจะตลบหลังเราเนาะ แต่ว่างวดนี้มันจะเป็นยังไง
ใช่เขาเขา มามาเนี้ยก็มาหลักเนี่ยฮะเดี๋ยวมันเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหลักร้อยเราค่าค่าสองตัวใครซื้อไม่ได้ก็ไปซื้อสามตัวเอา
เอาเอา เอาเอา เอาถ้าให้วิ่งวิ่งตัวไหนนี่วิ่งตัวไหนนี่
มันง่ายเลย
วิ่งแปดกับอะไร แปด
วิ่งวิ่งแปดเลย
ตัวเดียวเนาะ โอเค วิ่งแปดตัวเดียว โอเค ขอบคุณมากๆ ให้เป็นแนวทาง
ครับ
วัน
เจ๊ตัดเลยนะตัดเองไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้ที่ออกชื่อเขาแหละ
จ้าจ้าจ้า โอเค
ครับเดี๋ยวงานเข้า
ขอบคุณมากๆ จ้ารวยรวยงวดหน้ารวยรวยจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
อ่าท่านผู้ชมคุณเอกชัยกระหายมาก วิ่งแปดแปดห้าแปดเจ็ด แปดหก แปดหนึ่งแปดสอง ถ้ามาได้ก็มาได้เป็นเลขกำลังวัน ถ้ามามากก็คือตัวเด่นนี่เลยค่ะแปดห้าแปดเจ็ดแปดหกนี่สามตัวนี้มั่นใจ อ่าแต่แปดหนึ่งแปดสองนี่ก็ มาหน่อยๆ แต่เป็นเลขกำลังวันก็มาได้เหมือนกันเพิ่นว่าเนาะ สำหรับเลขล่างกับมาหนึ่งค่ะหนึ่งกับสองหกกับเจ็ดไม่มาสำหรับเลขล่างเนาะ หนึ่งนี่หาตัวใส่ไว้ได้เลยค่ะท่านผู้ชมเอาเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สนใจซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ